โปรโมชั่นสุดพิเศษ โปรโมชั่นจัดหนักเลยนะคะสำหรับ Intel i7 หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ และการ์ดจอ RTX 4070 ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จาก C.S.IT ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษจาก Intel i7 หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ นะคะ แปด Core สิบหก Thread ก็เทอร์โบสูงสุดได้ถึง สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์เลยนะคะ ส่วนเมนบอร์ดนะคะ เป็นเมนบอร์ดของแบรนด์ BIOSTAR นะคะ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะคะ เป็นเมนบอร์ด สอง ช่องแรมก็สามารถที่จะรองรับแรมได้ถึง หกสิบสี่ กิกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนแรมในชุดนี้ก็ให้เป็นแรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย นะคะ จากแบรนด์ KINGSTON FURY ตัวนี้จะเป็น สิบหก กิกชิ้นเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเป็นแปดคูณสองก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ในชุดนี้ก็จะเป็น สิบหก กิก หนึ่ง ชิ้นนะคะ จากแบรนด์ Kingston นะคะ ส่วน SSD นะคะ Storage ก็จะเป็น SSD ขนาดความจุอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิกนะคะ ของแบรนด์ PNY ค่ะ CS เก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ก็เป็น SSD ที่คุณภาพดีนะคะ ส่วนของการ์ดจอนะคะ การ์ดจอจะเป็นการ์ดจอ RTX 4070 สิบสอง กิก OC นะคะ จากแบรนด์ MSI ค่ะ VENTUS สอง เอ็กซ์ นะคะ เป็นการ์ดจอขนาด สอง พัดลมนะคะ แล้วก็มีพัดลมขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ จากแบรนด์ MSI ค่ะ ส่วนเคสในชุดนี้นะคะ เป็นเคสของแบรนด์ Plenty นะคะ เคสแบรนด์ Plenty ตัวนี้จะเป็นเคสที่ด้านข้างกระจกใสนะคะ ส่วนด้านหน้าจะมีพัดลมมาให้แล้วทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เป็นพัดลมไฟ อาร์ จี บี สีสันสวยงามนะคะ พัดลมด้านหน้า สาม ตัวแล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง ตัวนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ พัดลมด้านหน้าก็คือระบายความร้อนเป่าเข้าด้านหน้าแล้วก็ดูดออกจากด้านหลังนะคะ ดูดออกด้านหลังก็เป็นเคสที่ตัวไม่ใหญ่นะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ ก็สามารถที่จะรองรับสเปคนี้ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในราคาที่ไม่แพงด้วยนะคะ จากจากแบรนด์ Plenty นะคะ ส่วน power supply นะคะ ตัวนี้ก็ให้เป็น power ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์เลยนะคะ จาก Z Power นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ XIGMATEK เป็น power supply เจ็ดร้อย วัตต์ที่คุณภาพดี แล้วก็รองรับสเปคนี้ รองรับการใช้งานได้ในระยะยาวได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็น power ที่คุณภาพดีนะคะ จากแบรนด์ XIGMATEK นะคะ ก็สำหรับชุดนี้นะคะ ราคาพิเศษสำหรับร้าน ซี เอส จัดให้คือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นดีๆ จากร้าน C.S.IT นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะก็จะมีผล test ของแต่ละเกมนะคะ ว่าจะมีค่าผล test เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ติดตามรับชมได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
ก็มาดูผล test ของ CPU i7 หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ และการ์ดจอ RTX 4070 นะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกคือ Naraka Bladepoint นะครับ ส่วนตัว Setting ในเกม Naraka นะครับผม ตัวนี้เราจะปรับเป็น High ทั้งหมดเลยนะครับผม เป็นแบบ Full แบบ Option เลยนะครับ กด High ตัวไหนได้ High ได้เรากด High นะครับ ยกเว้น Light นะครับผม เราจะปรับไว้ที่ Medium นะครับ ส่วน DLSS เราจะปรับไว้ที่ Balance นะครับผมตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ ตอนวิ่งยังไม่ได้บวกนะครับ ตัวนี้ เอฟ พี เอส จะอยู่ในช่วงที่ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ จนถึง ร้อย เลยนะครับผม โอ้โห ไล่กันไปตามระดับเลยนะครับตัวนี้ แต่ก็อยู่ใน
Okay.
rate เก้าสิบ เฟรมบวกๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาศัตรูตีกันเลยครับผม อันนี้ตีในเมืองด้วยนะครับ เรามาเจอศัตรูกันแล้ว ไปบวกเลย ตอนบวกก็จะอยู่ในช่วงที่ แปดสิบ กว่าๆนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ frame rate ไม่ร่วงนะครับผม โอ้โห โอ้ บอทโหดไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เกมต่อไปกันเลยครับ ต่อไปเรามาต่อที่เกม Valorant นะผม ส่วน setting เราจะ setting ตามนี้เลยครับผม เป็นตัว High นะครับ เรียงตามนี้เลย High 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 On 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 นะผม แล้วตัวนี้ก็จะปรับไว้ที่ เอ็กซ์ แปด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ เอาครับผม ในตัวเกมนะครับ frame rate จะอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมจนถึงช่วง สองร้อยสิบ เฟรมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหาคนยิงกันเลยครับผม frame rate จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมนะครับผมตัวนี้ แล้วก็มีหล่นลงไป หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมเป็นบางครั้งนะครับ โอเค จะหมดช่วง warm up แล้วมา เรามาดูของจริงกันเลย จากที่ test มานะผมก็ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย นะครับผมตอนนี้ โอเคครับ เราจะมาต่อกันที่เกม The Last of Us นะครับผม ส่วน preset ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผมจะเป็น Ultra ทั้งหมดเลยนะครับผมจะเป็น setting ตามนี้เลย Ultra นะครับ นี่ เรามาดู เอฟ พี เอส ในเกมกันนะว่า Ultra เครื่องนี้จะไหวไหมโอเค เรามาดูกันเลย อันนี้อัดวิดีโอไปด้วยนะครับ แล้วก็ setting เป็น Ultra นะครับ เอฟพี
Okay.
เอส ก็อยู่ในช่วง สี่สิบ เฟรม ห้า อ่า ช่วง สี่สิบห้า ถึง หกสิบ เฟรมนะครับผม ก็ขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้นะครับ โอเค เรามา อืม โอเค ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวนี้ได้อยู่ช่วง ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าปรับ ให้แบบ preset น้อยกว่านี้ก็จะได้ frame rate เยอะกว่านี้นะครับผม แต่เราจะเน้นเสพบรรยากาศนะครับตอนนี้ โอเคครับ เราก็มาต่อที่เกม Forza Horizon ห้า นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดู setting ในตัวเกมกันนะครับ เบื้องต้น setting นะครับผม ตัวนี้มาดูที่วิดีโอก่อนเลย ตัวนี้เราจะปรับ resolution อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ดี แอล เอส ตัวนี้ เอ ไอ เราจะปรับเป็น Performance นะครับ แล้วก็เราไปดูที่กราฟิกกันเลย กราฟิกนะครับ Extreme นะครับผม เป็น preset Extreme ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู frame rate ในเกมกันครับว่าได้อยู่เท่าไหร่ครับ เริ่มแว้นกันเลย frame rate จะอยู่ช่วงที่ เจ็ดสิบ นะครับผม เจ็ดสิบ ต้นๆ จนถึงช่วงประมาณ เก้าสิบ นะครับ ถ้าหากว่าเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ถ้าหากอยากได้ frame rate เยอะกว่านี้ก็ปรับเป็น medium ก็ได้ครับผม ถ้าช่วง medium เนี่ยอาจจะแตะไปถึง ร้อย ร้อยถึง หนึ่งร้อยสิบ ได้เลยนะครับตัวนี้ แต่ตอนนี้เราจะมาปรับที่ Extreme นะครับ ถือว่าโอเคแล้วผมเล่นลื่นๆเลยนะครับ ปรับ Extreme Full เอช ดี นะครับ แต่ถ้าหากอยากได้ frame rate เยอะกว่านี้ย้ำนะครับผม Low Medium High เป็น preset นี้ได้เลย ได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เกมต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเรามาอยู่กันที่เกม Assassin's Creed Odyssey กันนะครับผม ส่วนกราฟิกตรง Display นะผมเราจะปรับไว้ที่ Full เอช ดี นะครับผมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรให้ปรับเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปไปที่กราฟิกกันนะครับ กราฟิกเราจะปรับ preset ไปที่ Ultra High นะครับ เราจะมาดูกันว่า เอฟ พี เอส ในเกมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ setting ตามนี้เลย เอฟ พี เอส ในเกมจะอยู่ในช่วง หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบ นะครับผมในใน setting ของ Ultra High นะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าเล่นพวก Medium หรือ High ก็จะได้ เอฟ พี เอส ที่สูงกว่านี้นะครับ
Okay.
มาไฟมาแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเล่นอยู่ในช่วง หกสิบ ยังพอได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าปรับอยู่ที่ Ultra High นะครับ เน้นเสพบรรยากาศครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฉากต่อสู้กันดีกว่า ลงมา เป็น Assassin ก็ต้องลอบเลนนะครับ นี่ครับวิธีลอบเลน เดือดเดือดครับเดือดเดือด เดือดเดือด นี่นี่นี่ โอ้ตีทีละครึ่งหลอดนะครับหมายถึงมันตีเราตอนนี้ ตอนบวกก็มีถ้าโดโอ้ตายเลย ตอนมอนเยอะๆก็อยู่ช่วงประมาณ สี่สิบห้า เฟรมนะครับผมถ้าให้ดีก็ปรับเป็น High จะดีกว่านะครับผมก็จะได้ frame rate ที่ดีกว่านี้นะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าในส่วนของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ หรือสอบถามมาที่ เฟซบุ๊กของร้านแฟนเพจ Facebook ของร้านนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นด้านของ ไลน์ ต่างๆด้วยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้ามาตลอดนะคะ แล้วก็ร้าน ซี เอส ก็มีการบริการดีๆนะคะ ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ เก็บสายได้อย่างเรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งโปรแกรมต่างๆ ก็ลูกค้าสามารถที่จะนำกลับบ้านก็เปิดติดใช้งานได้เลยนะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน ซี เอส นะคะ แล้วพี่ปิ่นร้าน ซี เอส จะทำโปรโมชั่นดีๆมาฝากในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ